ก็ดูนะคะบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ หมอกก็ลงเยอะเลยนะคะ ตะวันยังไม่ขึ้นเลยนะคะ ส่วนน้องเล็บก็ยังไม่ตื่นค่ะ ก็ถ่ายบรรยากาศเช้า ให้ได้ชมก่อนนะคะ พอน้องเล็บตื่นแล้วก็ให้น้องเล็บมาถ่ายต่อนะคะ
สวัสดีครับ ก็จะมาหยอดน้ำกรดช่วยแม่นะครับ
ก็หลังจากที่น้องเล็บตื่นนอนนะคะก็จะให้น้องเล็บมาช่วยหยอดน้ำกรดนะคะ นี่นะคะ ก็ดูนะคะ
มันติดโพดนี่มันหนีโพด
มันข้นบ่
มัน
น้ำยางก็จะข้นนะคะน้องเล็บบอกว่ามันจะข้นยากใช่ไหม นี่นะคะก็คนคนให้ยางมันจะเหนียวเหนียวแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วต้นนี้ไปต้นใหม่เลยตามน้องเล็บค่ะ
ตอนนี้น้ำยางก็เยอะ
ต้นนี้ก็เยอะเหมือนกันนะคะ คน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  คนให้ยางเหนียวเหนียวเลยนะคะ พอยางเหนียวเหนียวแล้วก็เสร็จนะคะ ให้น้ำกรดนะคะผสมกับน้ำยางนะคะ
นี่ไหม
ยุงนะคะ
ตายสอง
ยุงเยอะมากนะคะ ต้นนี้เป็นไงบ้างครับ
น้ำยางเกือบล้นเลย
โอ้โหต้นนี้น้ำยางเกือบล้นเลยนะคะ ไปเลย คนคนคนครับคน โอ้โห น้องเดียวก็กำลังจะ ได้ขายแล้วนะคะน้ำยางก็จะเต็มถ้วยแล้วใกล้จะ เต็มถ้วยแล้วนะคะ คนให้มันข้นนะครับ โอเค ไปเลยมาต้นนี้ครับ โอ้โหต้นนี้ก็เยอะเลย
ครับตอนนี้ก็เจอ
อ้าว
เฮ้ยยางหก
น้องเล็บทำยางหกนะคะ
ต้องค่อยๆคน
ต้องค่อยๆนะคะเพราะว่ายาง ก็จะเต็มถ้วยนะคะต้องค่อยๆนะคะโอ้ตรงนี้มีกิ้งกือนะคะเนี่ยมันติดยางออกไม่ได้ละติ
ใช่ละเมตร เสียยางเยอะเลย
ตรงนี้ก็ยางหกนะคะ
อยากรักหกวะนี่ ถ้ายังไม่ หกก็เยอะมากเลยนะครับ นี่ขนาดอยากไม่หกเลยมีหลายเลย
แม่มันก็มีหกลายนี่มันหลุน
มีกองนี่หรอ
มันเป็นอย่างนี้นี่มันหลุนแต่นี่มันก็เลยยาก คนเลยคนเลย
อย่างงามพี่ลึกเลย
ยางก็จะ ข้นมากนะคะ คนนะคะ คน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 
ทำไมวันนี้ยางเยอะแปลกๆ
เอามันเริ่มออกแล้ว ก็กรีดมา หลายมีแล้วนะคะน้ำยางก็จะเริ่มไหลแล้วนะคะ
เขากรีดจะมีหอดเดือนเลย
ยังแล้ว
น้ำยางหกหมดเลยน้องได้ไม่ได้ทำนะคะ
หกนะคะ น้ำยางมันจะเต็มถ้วยมันหนักน้องเดฟ
มันหนักมันก็เลยแปลว่า
ถ้วยก็เลยพลิกคว่ำไง
เหล็กตรงนี้มันรับไม่ไหว มันก็เลยจะยานลงยานลงต้นนี้
ใช่ใช่ใช่
เกือบล้นเลยช่วยนี้
ตัวมันเองเนาะ ขยับถ้วยให้มันเสิงนะ คนเรื่อยๆคนเรื่อยๆน้องเดฟ ไปไปไปพอแล้วมาต้นนี้ค่ะ
นี่ครับขนาดไม้คน
แน่อย่าคนแห้งเลย ได้จกเลยแบบนี้นะมันแรงมาแล้วได้ควักเอาอะไรนี่นะ นี่ ต้นนี้ครับ ต้นนี้แล้วก็จะเสร็จแล้วครับ
เนี่ย
ต้นนี้ก็ต้องเอาถ้วยลงมาวางไว้บนดินนะคะ อ่ะน้องเล็บมาน้องเล็บไม่ไหวมั้งนะนี่เดี๋ยว ต้องค่อยๆคนนะคะ เพราะว่าน้ำยางจะล้นถ้วยนะคะไม่งั้นน้ำยางก็จะหกนะคะ ก็ถ้าอีกกรีดอีก ครั้งต่อไปต้องควักนะคะ
น้ำยางยังไหลอยู่ไหม ก็ถ้วยนี้ก็เต็มนะครับ ก็หลังจากที่หยอดน้ำกรดเสร็จก็จะมาเก็บเห็ดเลยนะคะ
ครับดีครับผมเก็บเห็ดที่ไหนน้องเดฟ
<coughs> เก็บเห็ดที่ไหนครับ
เก็บที่สวนนะ
ดูสิครับ
อยู่ไหนครับบอกหน่อยสิครับเห็นหรือยังครับ
คะ อยู่ที่ กออะไรไม่รู้อยู่คอนแคนอย่างเงี้ย
นี่นะไม่ใช่คอนแคนนะคะก็อย่าพึ่งนะคะก็อย่าพึ่งนะคะก็ให้ถ่ายรูปก่อนนะคะ
เก็บเลย
เนี่ยนะคะก็ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะคะ นี่โยอยู่ใต้ต้นพระพึงนะคะ
ต้นมะพร้าวคือต้นมะเหรอ
นี่คือต้นพระพึงก็ให้จะให้พี่ดอนเก็บนะคะน้องเดฟเก็บเพชรแน่น้องเดฟ ซื้อกระยัง
ให้พอเก็บเยอะน้องเด่นไปเบิ่งเห็ดก่อน
ตัดดู
โอ้โหน้องเดฟมาดูหน่อยครับ
นี่ครับ
เก็บ นะคะเรา
จะยาก
ดอกพอดี
จะมาช่วยกันเก็บเห็ดนะคะ
ดอกพอดีเลยน้องเดฟ
ดอกพอดีผัด
เอาน้องเดฟตัดตีนเอาก่อน
เอาอีพอยังมาตัด เนาะ
อ๋อมันที่ขี้ดินได้ดอกมัน <laughs>
เดี๋ยว หมดแล้วหรือยังเอ่ย
อันนี้ดอกน้อยๆนั่นนะจงไว้บ่
โดยเลย
ตรง
โอ้
น้อย
นี้ก็มีนะคะ
ย น้อยเป็นเงี้ย
ดอกเล็กๆนะคะ โอ้โหไม่ได้เยอะนะคะ
เห็ดก็เกิดที่สวนอีกแล้ว
ไปมาตัวนี้
เอาต้นตรงไหน
โอเค
ตามพี่ดอนนะคะตามพี่ดอนน้องเดฟนะคะ
เอาเลยดีแกงพอดีผัดเลยน้องเดือน
นี่ไง
เยอะไม่เป็นไร
สิเลอ
นี่
นี่นะคะ เบิ้งตาดอนเบิ้งน้ำแน่
นี่
โอเคครับ เก็บแล้ว
เก็บเห็ดแล้วก็ออกใกล้ๆกับต้นชะอมนะ
ชะอม
บอก
ไม่ใช่
แมน
ชะอม
ผักเนา
ชะอมภาษาไทยว่าอะไรน้องเน
นี่
<laughs> ชะอมก็แปลว่าผักเนา
อันนี้ต้นนี้กันนี่
ผักเนา
มีที่ภาษาพูไทยพักเนา
<laughs>
ภาษากลางชะอม
อ๋อภาษากลางเหรอ
ครับก็จะเก็บนะคะก็มาดูเขาเก็บ
โอ้มันเบื้องในดอกใหญ่แต่นี่ ดอกอวบๆนะคะ
โต
เหมือนเท้าเลย
แน่นเลย
โอ้ตัดเอาที่ดินนะ
มันเท้าที่ไหนไม่มีนิ้วโอ้โห
เท้าที่มันมีนิ้ว
ก็ที่สวนนะคะต้นนี่ก็คือโคนต้น มะกรูดนะคะ
กรูด
สิเลอเบิ่งกระอย่างแน่
โอ้โหก็นี่
ปงลงเนาะ
เสียงกุญแจดังป้อง
ดอกนี้ด้วย
เสียงกุญแจดังป้อง
ตรงนี้นะคะ
เห็ดตับเต่า เห็ดตับเต่าออกอยู่ข้างหลัง <laughs>
เราไปดู
ตรงนี้ก็มีนะคะโคนต้นลำไยระหว่างโคนต้นลำไย
แต่มีมดแดงไฟเยอะ
กับโคนต้นกระถินนะคะ
มดแดงไฟ
พูดผิดนะคะโคนต้นขนุนนะคะ
โอ้
กระถิน โคนต้นลำไยและโคนต้นขนุน
ที่ลืมรู้
โอ้ตรงนี้ก็มีนะคะ เนี่ยนะคะ
ดอกน้อยมัน
เนียนเลย
แอบอยู่ตรงนี้นะคะ
เยอะแยะ
น้องได้เห็นเธอแล้วคือว่าคังคก
เอา ข้างคุก
กระจุกน้อย
ก็ยัง
ตัวนี้เลยเอาเลยมัน
สิเลอ เบิ้งยังบังไรมันฟ้าวจน ท้ายไปถึงฟ้าไปสิเลอ
อ๋อมันแดงโคบเลย
ครับ
ตรงนี้ก็มีค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็มีนะคะ
ก็
กำลังออก
นี่นะคะ เก็บนะคะดอกใหญ่นะคะดอกเล็กไม่เก็บนะคะ
เก็บเลยครับผม จะไปผัดนะครับ
อ่าฮะดอกเดียวก็
นี่ครับ
ออกทุกที่ในสวนเลยนะคะ
ไม่ใช่ครับออกเฉพาะตรงนี้
ทุกที่
แต่ว่าทุกที่ต้องบริเวณหมดเลย
ด้วยนะคะ อีกหนึ่งดอกนะคะ
ครับผมเอาเลยนะ
ก็อยู่ชั้น
นี่นะคะ เห็ดก็เก็บที่สวนก็พอกินแล้วนะคะ
ครับ พอกิน
ครับสำหรับคลิปนี้ขอคงไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องเดียด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
ขอบคุณครับ
ย
ขอบคุณครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
โอนโอนโอน